ลมคักคักพี่น้องมื้อนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกบ้านทุกช่องเนาะค่ะเนาะสวัสดีอยู่ดีไม่แห้งกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ป้าไพมาเลาะทงค่ะ ออกมาถางหญ้าให้หวายเนาะค่ะพี่น้องอยู่หน้าเนาะ อันนี้บ่ได้แม่นอยู่ไฮ่เนาะค่ะอยู่หน้า ต่างออกมาซอเมืองหน้าล่ะพี่น้องเอ้ยยามแล้งยามแห้ง ปลายูคาก็หกหกพี่น้อง ปลายูคาหน่อยข่อยทั้งไตไม่หกขนาดเลย ค่าเนตแต่ทั้งเทิงหั่นล่ะเนาะ มันก็เป็นราคาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีแห้งเฮ็ดนำเขาเจ้าดอก ปลูกปลาใหม่ไปนี่แหละเนาะค่ะเนาะปลูกยูคาไว้ดีค่ะคือปลานี่ปลาใหญ่เติบแล้วนี่ ปลานี่ก็ใหญ่เติบแล้วค่ะ เมื่อดีบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยออกมาทงมาทา ลมเย็นสวยสวยอยู่ค่ะพี่น้องฟ้าก็บ่แดดแห้งเนาะค่ะครึมครึม ป้าไพพักเขารอบยางเนาะค่ะเนาะก็เลยออกมาค่ะพี่น้อง ออกมาหาเลาะมื่อนี้โอกาสดีก็เลย เอาวิวมาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ยจะมันเย็นดีซะมื้อนี้ อนุญาตลุกจะเข้าเนาะค่ะอันนี้นั่งทายพี่น้อง ปลาอยู่ค่าใหญ่ใหญ่เติบไปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย สวนหวาย บ้านก็มาตัดขายอยู่เนาะพี่น้อง บ่หลายดอกค่ะมือละห้าร้อยหกร้อยบาท พอได้ค่าปลาทูค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปลาอยู่ค่าอีก อันนี้ตามเป็นแนวตามทางเนาะค่ะนี่เนาะ ใหญ่เติบแล้วค่ะ โอ้ยบรรยากาศร่มเย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศไม่ให้เบิ่งซื้อดอกค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยเนาะค่ะเนาะ ป้าอ้อยหลานสาวค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ดีๆฟ้าครึมๆเนาะค่ะ ก็เลยออกมาถาง มาถางหญ้าเนาะค่ะ <laughs> ผู้ละย่ามฝนผู้ละเนาะจังสิมาอันโศกออกพอได้ใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง ปลูกทิ้มไว้ซะละค่ะ พอได้ ตืมกันเนาะค่ะเนาะ จะจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จบคลิปไปแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันเด้อค่ะเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งเมื่อสุขุสุขคนจ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามารับชม ที่เขามาติดตามเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวป้าไพก็สิไป เยี่ยมดอกเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะเอาไปแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย